สวัสดีครับทุกคนวันนี้เรามาเที่ยวกันนะครับ มาเที่ยวที่ตลาดน้ำขวัญเรียม น่าสนใจที่เขาเรียกว่าตลาดน้ำขวัญเรียม เพิ่งรู้ว่าเป็นตำนานรักคลองแสนแสบนะครับ เอ่อเป็นตำนานในในสมัยโบราณใช่ไหม ความรักไม่สมหวัง คือผู้หญิงผู้ชายรักกัน แต่ว่าพ่อแม่ก็ไม่ชอบ เขาก็เลยพากันฆ่าตัวตายในคลองใช่ไหม
อืม
เอ่อน่าสนใจเรื่องราวที่ไม่ได้เกิดขึ้นที่นี่ใช่ไหม
เออฉันก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
หรือว่าอาจจะเกิดขึ้นที่นี่ใครใครที่รู้ก็คอมเมนต์ข้างล่างนะครับ ว่ามันคือตลาด
ที่นี่เขามีรูปปั้นด้วยนะ
แถวนี้หรือเปล่า มีควายใส่แว่นด้วย
มีคน
ควายใส่แว่น
มีมีไอแดงสอง และไอแดง
อ๋อแดงจริง มันแดง
อด
เพราะนี่อ้วนกว่าแดงอีก <laughs> ว้าว นี่ที่นี่เขาบอกว่าปิดห้าโมงแต่ว่า อันนี้ตอนนี้เรามาตอนสี่โมงกว่าๆแต่ไม่น่าปิดห้าโมงเลยนะจริงๆ คือตลาดไหนจะปิดห้าโมงเพราะว่ามันเป็นเวลาที่คนแบบ เลิกงานแล้วก็เป็นเวลา ที่มันเริ่มเย็นเนาะ
นิดนึง
อ๋อ นี่เป็นวัดที่เรามาใช่ไหม
นี่เดี๋ยวฝั่งขวานี้มันจะมี รูปปั้น
อ๋อมีแพะด้วย
ใช่
มีแพะด้วยนะครับ
ยังมีรูป
ชอบพวกรูปปั้นแบบนี้นะชอบนะ
นั่นไงนั่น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 ขวัญเรียบเลย
น้องแพะ อ๋อ นี่ขวัญเรียม
เอาไหว้ทีนึงสาธุเจ้าค่ะ
สาธุ โอเค ก็เลยอันนี้ก็คือขวัญเรียม มันก็น่าจะเกี่ยวข้องกับที่นี่เนาะ คือไม่งั้นเขาไม่ตั้งชื่อ
แสนแสบมันกว้างอะแต่ฉันก็ไม่แน่ใจ
อ๋อ โอเค คืออันนี้คืออันนี้คือคลองแสนแสบหรอ ถึงว่าเพิ่ง <laughs> โอเค คือตอนแรกไม่รู้ว่าที่นี่เขาเรียกว่าคลองแสนแสบเนาะ แต่ก็คือที่นี่ก็คือคลองแสนแสบ อันนี้คือตลาดขวัญเรียม
อือฮึ
อ่า น่าสนใจนี่ด้วยตรงนี้ นี่นี่ไง ขวัญเรียม รักกันไปตลอดกาลที่นี่
ไม่ต้องกระโดดน้ำด้วยกัน จะได้
<laughs> ใช่
รักกันไปมันสวย
สวยจริง เล่นกันครับ สนุกมากๆโดนบังคับ โอเคพอละ <laughs> สนุกตอนนี้สนุกพอ ให้ผมทำอะไรที่นี่ เที่ยวตลาดน้ำต้องขี่ม้าด้วยเหรอ ฮะ
ขี่ม้ามาเที่ยวตลาด
ถึงตลาดแล้ว แล้วหิวมาก ยังไม่ได้กินข้าวเลยทุกคน ตอนนี้ก็ห้าโมงแล้ว
แล้วว่าตรงนู้นน่าจะมีตลาดหรือเปล่า
น่าจะใช่ไปไปดู เพิ่งรู้ว่าที่นี่คือแถวบ้านเรา มันไม่ไกลจากบ้าน
ใช่
เราไม่ได้รู้เพราะว่าตอนนั้นก็มาตอนลอยกระทงใช่ไหมเราจำไม่ได้
เธอเคยมาเธอก็จำไม่ได้
ว่า เคยมาแต่ว่าจำไม่ได้ว่ามันเกิดที่นี่ <laughs> แค่ดูในแมปก็แบบเอ้า ไม่รู้ด้วยซ้ำ
ไหนทอดมันกินทอดมันไหม
เราอยากกินนะแต่ว่าเราอยากกินข้าวจริงๆอยากอยากรู้ว่ามีอะไรบ้าง
อ๋อไม่มี ไม่มีตลาด
ไม่มีตลาดโอเค
มันมีแค่นี้
มีแค่นี้เออที่นู่นก็มีอาหารเหมือนกันที่เราเดินผ่านตอนแรก สวัสดีครับขวัญเรียม ขอให้มีความสุขตลอดไป กับการรักกันข้างคลอง ลอกเรือ
นั่นเขาปิดไปแล้ว
อ้าว <laughs> ปิดกี่โมง
นี่ มันไม่
นี่ไง นี่ไปดูข้างล่างก่อนก็ได้ ไปดูข้างล่างก่อนก็ได้ ไม่มีชุดขายแบบนี้ด้วย
ไม่ใช่ชุดขายมึงบ้า
อ๋อไม่ใช่ <laughs> ไม่ เราไม่ได้มองเราแค่เห็น
บ้า
เราแค่เห็น เราเราคิดว่าเป็นเราลืมว่ามันอยู่ตรงนั้น <laughs> เออมีเต่าด้วย ตัวใหญ่จัง
ตัวใหญ่จริง
ตัวใหญ่มาก ว้าว เต่าน่าจะเป็นไดโนเสาร์เนาะ
ใช่
ใช่ไหม
แน่นอน
เออ
ดูแล้วมีอายุที่ยืนแล้ว
ว่านี่อะไร น่าสนใจ
เฮ้ยเหมือนอันนั้นเลยเอ่อตัวตุ๊กตา
นี่คืออะไร น่ากลัวจัง แต่ว่าน่ากลัว
ตัวการ์ตูนอะไรสักอย่าง
มันดูน่ากลัว นี่ข้างบนมีอะไรนี่เป็นร้านอาหารหรือว่ายังไง
ไม่น่านะ
ไม่
ถ้าเก้าอี้อยู่ข้างบนก็ไม่น่ามีอะไรนะ
ไม่เรารู้ว่าเป็นแล้วแต่ว่าแค่สงสัยว่าน่าจะเป็นร้านอาหารเนาะ
ไม่น่านะ
นี่ทำเบอร์เกอร์ไหมคืนนี้
เบอร์เกอร์ อาหารปลา โอ้ย กู กูเครียดโอ้นี่ตอนนี้เราอยู่ที่ญี่ปุ่น
ญี่ปุ่นเหรอ
ผมไม่ใช่ญี่ปุ่นนี่มาเลย
มาเลทำไม
ปีนังไงจำได้ไหม
อ๋อจำได้จริงที่ปีนังเขามีเอ่อนี่เยอะ ทำไมไม่มีอะไรขายแล้ว พากันเที่ยววัดทำบุญในวันที่มหาควันเรียม
ไม่มีอะไร make sense เลย
ไม่ make sense นี่เอ่อ พระใหญ่
มันพูดอะไร
บรูโน่ทำอะไรบรูโน่ออกจากบ้านได้ยังไงก่อน
ถ้าใช่จริงนี่หัวใจจะวายเลยนะ
บรูโน่ทำอะไร
บูโน่
บรูโน่ออกจากบ้านได้ยังไง
อ้าวไม่มีอะไรตรงนี้ ไม่มีอะไรเลยไม่มีอะไร
อ้าว ก็ว่าจะเดินไปฝั่งนั้น
เหมือนมาที่บ้านเลย
ใช่ สวยจัง แล้วก็สวยนะ ไม่เหม็นด้วย ไม่เหม็นคลอง
ใช่ใช่มันไม่ได้กลิ่น
ใช่
นั่นมีไดโนเสาร์ด้วย
ไหน
นั่นไง
โอ้ยไดโนเสาร์น่าสนใจ
ที่นี่กี่โมงแล้วคะ
สวัสดีครับน้องหมา เนี่ยไปกินข้าวที่นี่เย็นจัง
มีอะไรกิน
เย็นจัง เฮ้ยทอดมันเห็ด ไม่อยากกินอันนี้
ฮะ เอาเอา
ติดเข็มทอง
เอาเห็ดแล้วก็เอารวมได้ไหม
เอาอะไรนะ
อยาก
เอาอะไรก็ได้ใช่เพราะว่าเราจะกินแค่เอ่อ
อยากลองกิน รวม
เห็ดเอ่อเข็มทอง
โอเคงั้นเธอเอาเห็ด เอาเอารวมเลยค่ะ
เอาชุดละเท่าไหร่ดีคะมีหกสิบกับหนึ่งร้อย
เอาหกสิบปกติที่นี่ปิดกี่โมงอะคะ
ประมาณห้าโมงครึ่งก็
อ๋อ
ทำไมเออตอนนี้มันไม่ค่อยมีของขายหรือว่าปกติเป็นแบบนี้
ห้าโมงจริง
ปกติเป็นแบบนี้แหละ
อ๋อ
อืม
เดี๋ยวนี้คนน่าจะไม่เยอะใช่ไหมก็เลย
คนไม่ค่อยเยอะเขาก็เลยไม่ค่อยมาขายกัน
อืม มี
รวมนี้
รวมมิตรหมูยออกไก่อกไก่ก็น่าสนใจนะ นี่เอาคนละกองก็ได้นะ
เธอเอาอะไร
เออ
เอา เอาอะไรนะ
เราอยากกินอกไก่
เอาอกไก่หนึ่งค่ะ
โอเคไหม
แล้วก็รวมหนึ่ง
สามสิบนะครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับ
นี่ค่ะ
โอเค ไปหาที่นั่งไหมอ่ะ
นั่งไหน
นี่น่าสนใจนะ อย่างน้อยอ่ะที่นี่ไม่เสียงดังครับ
เขาไม่มีคน
<laughs> ถ้าใครอยากจะมาเที่ยวแบบ สงบ เอ่อ ผ่อนคลาย
ใช่คนไม่เยอะ
ก็มาที่นี่นะครับ
เออใช่ไหม นี่มีติดน้ำของไม่เหม็น
สบาย ถ้าเราว่าถ้าถ้ามาเออถ้ามาแบบคือจริงๆบรรยากาศมันดีนะบรรยากาศมันสงบดี ถ้ามาในช่วงเช้าน่าจะดีนะ
น่าจะมีของกินเยอะกว่านี้
มีอาหารขายเยอะเออมีของกินเยอะ น่าจะ
เศร้าเลยไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยว
น่าจะสนุกนะน่าจะแบบอากาศน่าจะโอเคด้วยคือมันร้อนแต่ว่าใต้อันนี้ก็ เย็นสบายเลยนะ นี่นะครับ สลัดโรล
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
ก๋วยเตี๋ยวลุยสวน ทำไมเขาเรียกว่าก๋วยเตี๋ยวลุยสวน
เพราะว่าเขาใช้เส้นใหญ่เขาไม่ได้ใช้
เกี่ยวอะไรกับสวน
ลุยสวนก็คือมีผักไง
อ๋อโอเค
เออมันลุยเข้าไปในสวน
อ่าโอเคเข้าใจแล้วลุยสวน
เอา
นี่น้ำจิ้มซีฟู้ดป่ะ
ใช่จ้ะ
จริงเหรอนี่น้ำจิ้มซีฟู้ดสุดยอด
คือเมื่อกี้เราพูดไปแล้วว่ามันมีน้ำจิ้มซีฟู้ด
ของโปรด อ้าว
แล้วเธอก็ไม่ได้ยินอีกกัน
คำแรกจิ้มไปแล้ว
เป็นไง
อืม
น้ำจิ้มซีฟู้ดทำให้ทุกอย่างดีขึ้น
อืม มีน้ำจิ้มซีฟู้ดคือแบบกินได้หมด เราชอบมาก
อืม
ๆกินเรารู้สึกถึงสุขภาพ
ที่ดี
ที่ดี
อืม
ใช่ <laughs> นี่เหรอ
อืม
อืม น่าอร่อย
อืม
เอานี่น้ำจิ้มเหรอ
ใช่มันเป็นน้ำจิ้มหวาน
อ้าว อืม อ่า อิชิตัน นี่ซื้ออาหารปลา
อย่างนี้นะ
นี่เหรอมันเป็นขนมปัง
เอาแบบไหน เธอจะเอาไปกินเองเหรอขนมปัง
ไม่ ไม่
แบบไหนดีจ๊ะ
อืม
เอาอะไร
ไม่
เอาแบบไหนเดียว
สิบค่ะ อันนี้แพ็คเดียวสี่สิบแพ็คคู่แปดสิบค่ะ ข้างบนปอนส้มสี่สิบแล้วก็ไอ้ปอนก้อนนั้นสี่สิบค่ะ
อืม
เลือกเลยค่ะ
อันนี้เท่าไหร่นะ อันอันนี้เท่าไหร่
แบบนี้ก็ดีนะ
สี่สิบจ้ะ
เอาอันนี้ไหม
เอานี้ดีกว่าถ้าจะเอา
สแกนนะคะ
จ้า ได้จ้า
อันนี้ขายไงอะคะ
ถังละยี่สิบค่ะถังกลางห้าสิบถังใหญ่หนึ่ง
อยากได้ด้วย
อืม
เอาปะ
เอาอันนี้ดีกว่า
สี่สิบกับยี่สิบ
ได้ได้สี่สิบยี่สิบ
เอาสี่สิบกับยี่สิบ
จ้าหกสิบบาท
นี่ครับ เอาเลย ตรงกลางเลยเหรอต้องให้มันมาตรงนี้
น่าน่าเดี๋ยวให้มันมาเรื่อยๆ
<laughs> ครับ
ตรงนี้เนี่ย ฮะ
มาเลยมาเลยไปกินข้าว
อะไรวะ
เดี๋ยวมันมันต้องเห็น
ไหนเราต้องถ่ายฝั่งนี้
นี่มาแล้วเห็นไหม
โอ
เออ้ มาแล้วนี่เยอะมากโอ้ my god
ว้าว ว้าว
อยากไปว่ายน้ำกับมันอยากไปเล่น
นี่ใช่ปลาเดียวกันกับโอ้ว้าว
วิ่ง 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 มาเลยมากินข้าว้ว้าวเยอะมาก
โอ
ปลาเยอะจัง
ว้าว ไหนต้องเอาอันนั้นโอ้ยนกมา
เฮ้ยไหมครับ นกอยากกินขนมปัง
นกก็อยากกิน
นี่จะให้จะให้ขนมปังกับนก นกพิราบจะได้กินข้าวด้วย
นกพิราบ
นกพีนกพิราบจะได้กินข้าวด้วย
นกพิราบ
นะ
กินเองยำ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 
มาเลย
เอา
จริงๆขอว่าขนมปังมันไม่ดีเอ่อสุขภาพปลาเลยนะ
เอาเหรอ
ปลาไม่ควรจะไม่ควรจะให้ขนมปัง
อ๋อ
นกก็เหมือนกัน <laughs> ไม่ควรจะให้
เออ
ขนมปังมันเขากลืนยากมันไม่ค่อย
มันติดคอเขา
คิดดูเขาเออมันติดคอ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอันนี้อาหารฉันนะเว้ยอย่ายุ่งนะเว้ย
ดูนกเยอะขนาดไหนเนี่ย นกนกกินขนมปังว้าว
วิ
นี่มาเลยมาเลยมากินข้าวกันกินข้าวกัน
อันนี้เด็ก
กินเยอะๆ กินเยอะจะได้ขี้เยอะๆขนมปังเยอะๆกินเยอะๆนะครับจะได้โตไวๆแล้วก็ปลาด้วยปลาก็ต้องกินเยอะๆ
ๆนี่เด็กๆ
กินเยอะๆจะได้โตไวๆ ว้าวดูปลาเยอะมาก แต่ว่าถ้าเราเข้าไปในนั้นมันจะมันจะกินเราแน่เลย
นี่ปลามันตัวใหญ่มาก
มันมีตัวใหญ่ด้วยเออใช่ใครที่ยังไม่ได้กินพยักหน้าให้ดูเลยคือพยักหน้ากันหมด มันก็เออเอออยู่แล้ว อยากหน้าใครยังไม่ได้กินข้าว ใครยังไม่ได้กินอันนี้ไม่ได้กินแน่เลยกินเลยใครยังไม่ได้กินพยักหน้าเอากินกินกิน
อะไรนะอะไรนะขออีกรอบนึง
ใครที่ยังไม่ได้กินก็พยักหน้านะครับ
ใครมัน
พยักหน้านี่พยักหน้ากินเลยนะ
พยายามหน้ากันหมด
พยักหน้าก็กินนี่เขาพยักหน้าก็ต้องกิน นี่ใครพยักหน้านี่นี่พยักหน้าก็ต้องกิน
หัวจะปวด
กินกิน
นี่นี่นี่ใครยังไม่ได้กินว่ายน้ำแล้ว
น้องครับอันนี้นี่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 คุณคุณคุณเอาเลย เอาเลยเอาอีกไหมนี่เอานี้ก็ได้นี่คุณ เออ เฮ้ยเก่งจังเลยนี่เหรอ
โอ้ย
ระวังนะ ไอ้โยนทำไม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวรอแป๊บนึงแป๊บนึงเอาเลย
โอ้ good boy good girl
ทำไมต้องทำไมต้องเอาแบบนั้น แบบจับเบาๆไม่ได้เหรอระวังนิ้ว
โอ้
เออจะตก
เอาระวังสิ <laughs> โอ้
ทำไมโยนแบบนั้นเราไม่เข้าใจ
ไม่เธอให้เขาไม่ดีหรือเปล่า เออเอา
ก็เขาก็เดือ
เธอตั้งนี้ให้เขากินหน่อยเขารออยู่
กินดีๆ
เอากิน
กินดีๆ
เออเขาพยักหน้าเยอะไงเขาเป็นคนอินเดีย
เออว่าจริง ว้าว
เขาแซ่บเขาแซ่บกินด้วยกินด้วย
แล้วผมก็อยากกินด้วยนะ อยากกินหมด
อะไรแบ่งๆกันนะเว้ย
เฮ้ยเขาก็กินเก่งนะ ว้าว Oh my god
เอาถังห้าสิบ
ฮะ ฮะ Oh my god
ฮ่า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 
ทั้งห้าสิบ
ฮ่า
เยอะมาก เดี๋ยวเอาช้อนใหญ่
เออเออ เอออย่าเยอะเกินว้าวอย่าเยอะเดี๋ยวไม่ได้เล่น ว้าวโหดูปลากินกันตาเหลือกเลย โห เอาเอาเด็กๆเอาไปก่อนไปเอาไปก่อน
อ่า น้องๆลูกของฉัน มาแล้ว มาอยู่กับที่นี่ สวัสดีครับน้องแมว
เฮ้ยมี
สวัสดีครับ
มีแมว
มีแมวอีก แล้วก็ตรงนี้คือกาฟิลด์
แล้วสแมว
โอ้โห
เป็นไง
โอ้โห ชอบเหรอครับ
เธอนี่ตัวใหญ่กว่าชาวบ้านเขานะ
ฮะ เออ
เธอนี่น่าจะเป็นคนที่แย่งกิน
แมวส้มนี่น่าจะรบกับแมวอื่นแน่เลย
เออเธอน่าจะเป็นคนขโมยอาหารใช่ไหม
สวัสดีครับ สวัสดีครับน้องแมว สบายดีนะครับ
โอ้โห
สบายแน่นอนนี่กินดีอยู่ดีแน่นอนนะเนี่ย
ตัวกลมมาก
ตัวกลมมากอย่าว่าฉันว่าฉันอ้วน
เพราะฉันหยุดกินไม่ได้
ฉันอ้วนเพราะฉันฉันหยุดกินไม่ได้ แมวอ้วนพอแมวหยุดกินไม่ได้ แววตาเหลือบไปเห็นอะไรก็ได้ ก็อยากกินไปหมดเลย ใช่ไหมน้องแมว จะขอจบคลิปตรงนี้นะครับ เพราะว่าหลังจากนี้ก็จะกลับบ้านแล้ว อย่าลืมนะครับ กระทืบไลค์กระทืบแชร์ แล้วก็กด subscribe ให้ผมด้วยนะครับ บ๊ายบาย ขอบคุณครับ
แล้วเธอเอาอะไรอีก
เห็ดหนึ่งหนึ่งไม้
เอาเท่านี้ค่ะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณมากนะคะ